ทุกคน ตอนนี้อยู่ในเวียงเชียงใหม่นะคะ วันเกิดเพื่อน ไม่รู้เอามาปล่อยไว้ตรงนี้ได้ไง หน้าร้านเสี่ยว ตายละ แล้วฉันจะไปยังไง หาเจอแล้วค่ะ
มันละหอนนะถือว่าไม่ยกแข่ง
ข้างในนะคะ อาหารหรูหรูหรา ดูหน้าเจ้าของวันเกิดนะคะ ส่งมาเสร็จ อันนี้ ก่อนสองวัน <laughs> แต่เอามารวมวันเดียวค่ะ